เดี๋ยวมาต่อกันที่บัวขาวบัญชาเมฆนะครับประกาศว่าการชกในคืนวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้ครับอาจจะเป็นการขึ้นชกกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งสุดท้ายในประเทศไทยโดยหลังจากนี้ครับจะทุ่มเทการฝึกซ้อมเพื่อชกกับแมนนี่ปาเกียวในปีหน้าครับ นี่เป็นการแถลงข่าวนะครับเป็นบรรยากาศของการแถลงข่าวศึก RW Legend of ราชดำเนินโดยมีคู่ไฮไลท์ครับเป็นบัวขาวบัญชาเมฆครับนักชกซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยจะชกกติกาคิกบ็อกซิ่ง 3 ยกพบกับนายานิสไอมานนักชกพันดุจากสเปนเชื้อสายคองโก้ครับ โดยทั้งคู่ได้โชว์การเตะอาวุธและก็ออกหมัดบนเวทีนะครับแล้วก็ได้แถลงข่าวความพร้อมกับการชกที่จะมีขึ้นในคืนวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้ณเวทีมวยราชดำเนินและนี่คือการชกกันครั้งที่ 2 นะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยชกกันมาเมื่อ 5 ปีที่แล้วในรายการคูหลุนไฟเรียกว่าจบเร็วนะครับบัวขาวชนะน็อกเพียงแค่ยกแรกเท่านั้น ในการชกไฟนี้ครับบัวขาวบอกว่านอกจากจะเป็นไฟสุดท้ายในปีนี้แล้วครับก็อาจจะเป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งสุดท้ายในประเทศไทยด้วยโดยเขาอยากจะไปต่อสู้ในรูปแบบอื่นๆบ้างนะครับพร้อมกับเผยว่าได้ทาบทามฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกมอย่างมนัสบุญจำนงครับมาช่วย train เรื่องของการชกมวยสากลเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนชกกับเดอะแพ็กแมนแมนนี่ปาเกียวอดีตแชมป์โลกเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก 8 เส้นนะครับชาวฟิลิปปินส์ในช่วงปีหน้าครับ
ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย หรือว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เวทีที่เมืองไทยนะครับที่เราได้ขึ้นในสไตล์คิกบ็อกซิ่งครับผมก็หลังจากนั้นเราก็อาจจะไปต่อยในไลฟ์สไตล์อย่างอื่นนะครับที่เราได้มีโปรแกรมวางไว้ก่อนหน้านี้ครับ อ๋อจริงๆแล้วก็ทาบทามครับพี่มนัสครับก็อยากจะ ในส่วนของสไตล์ หมัดนะ ก็อยากจะทาบทามเขาไปเกี่ยวกับ การ train เรื่องเกี่ยวกับหมัดให้ครับ
สำหรับมนัสบุญจำนงครับชื่อนี้แฟนมวยสากลสมัครเล่นไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเพราะนี่คือนักชกคนเดียวที่ได้เหรียญโอลิมปิก 2 สมัยโดยได้เหรียญทองในปี 2004 ที่เอเธนและก็เหรียญเงินปี 2008 ที่ปักกิ่งครับปัจจุบันหันตัวเองมาเป็นเทรนเนอร์มวยแล้วก็มีดารานักแสดงเข้ามาให้มนัสสอนเชิงมวยเป็นจำนวนมากโดยขณะนี้มีข่าวว่ามนัสบุญจำนงครับขอเคลียร์โปรแกรมสอนมวยกับลูกศิษย์ให้เสร็จเดี๋ยวก่อนเพราะว่าคิวแน่นเหลือเกินนะครับแล้วก็จะเดินทางไป train การชกมวยให้กับบัวขาวถึงที่แคมป์บัวขาววิลเลจจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียวครับ